วันนี้ผมจะมาพูดถึงความสามารถแบบเข้าใจง่ายของ Columbina ปั้นยังไงดี หรือจะเอาไปเล่นกับใครได้บ้าง เอาไว้ให้เป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์ใต้คลิปเลย สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลไปดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมไวสกาย Columbina เป็นสื่อเวทธาตุน้ำ จะมาเป็น sup DPS แปะน้ำนอกสนามมี damage จันทราเสริมให้ทีมของ Nod-Krai อะครับ ถ้าเล่นแบบเต็มประสิทธิภาพ คือตัวน้องเป็นตัวเฉพาะทางที่เอามาเล่นกับตัว Nod-Krai ได้ดีมากๆนั่นแหละครับ ของอัพจะประมาณนี้ นอกนั้นจะรอ map ใหม่กับบอสใหม่ของ
ไอ้หมอ
ดอทโทเล่น้องเติบโตเป็นอัตราคิ โอเคไปดูความสามารถกันก่อน ผมจะสรุปแบบง่ายๆแบบนี้นะ ทั้งส่วนตีปกติกับชาร์จตีเนี่ย ถ้าน้องเอามา sup อย่างเดียวไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ ซึ่งผมขอข้ามไปก่อน ที่น่าสนใจก็คือ skill ธาตุพอกด skill ปุ๊บ จะมีหลอดดวงจันทร์อยู่ด้านหลังอันใหญ่ๆเลย แล้วก็จะทำ damage น้ำวงกว้างไปหนึ่งครั้ง จากนั้นจะมีวงน้ำติดตามตัวในสนาม แปะน้ำทุก 2 วิ เป็น damage น้ำปกตินะครับ ผมจะเปรียบเหมือนกับโคโคมิเลย ทั้งเสียงทั้งวงพอๆกัน เปรียบเหมือนมีแมงกะพรุนตามตัวเราไปตลอดนะครับ ไม่ได้อยู่ในสนามเอง ซึ่งทางฝั่งของ Columbina จะเป็นคลื่นน้ำอ่อนๆ แปะไปเรื่อยๆ อยู่กับตัวยืนสนาม นานประมาณ 25 วิเลย cooldown ก็น้อยกว่า เท่ากับว่ากด skill ได้เรื่อยๆ พอกด skill มาปุ๊บ จากนั้นให้ตัวในทีมไปทำ damage ของ Nod-Krai damage จันทราทั้งหลายอะครับ มันจะทำให้ดวงจันทร์ด้านหลังสะสมจนเต็ม แล้วก็จะมี damage เสริมเป็น damage จันทราลงมาจากฟากฟ้า ค่อนข้างรุนแรงเลยนะ อย่างเช่น ถ้าดวงจันทร์เก็บงอกเงยจันทราเต็ม หรือตอนนั้นมีงอกเงยจันทราเยอะสุด Columbina ก็จะมี damage งอกเงยจันทราเสริมให้นะครับ เป็น damage เขียวขาวลงมาจากฟากฟ้า ไม่บ่อยมากแต่แรง ถ้าเก็บชาร์จจันทราก็จะเป็น damage ชาร์จจันทราอะไรแบบนั้น แล้วถ้าใส่ Nod-Krai 2ตัวในทีม แล้วลอกแรงโน้มถ่วงก็จะมีขอบเขตกว้างกว่าเดิมนะครับ skill สรุปคือถ้าอยากเล่นแบบเต็มที่ ก็เล่นกับตัว Nod-Krai 2ตัวในทีม แล้วก็เล่นได้หมดเลย อย่างทีมฟลิน เนเฟอร์ เหลามา อิเนฟา เซียนม้า และอื่นๆใน Nod-Krai แต่การแปะน้ำที่นานแบบนี้เป็นตัวแปะน้ำให้ทีมนอก Nod-Krai เฉยๆ ก็ยังพอได้นะครับ แต่เรื่องทีมไว้ทีหลังนะ มาต่อที่ ultimate น้องจะเปลี่ยนพื้นที่รอบๆ ให้กลายเป็น Lunar Domain คือวงเหมือนโดมในฮิดะ แล้วก็ทำ damage น้ำวงกว้าง โดเมนมันก็คืออาณาเขตที่น้องเรียกมานั่นแหละครับ ถ้าใครยืนอยู่ในอาณาเขตนี้จะมี damage จันทรา แรงเท่าๆกับแฟกสีลมอะเอามา buff ให้ตัวยืนสนามที่ทำ damage จันทราที่ยืนอยู่ในโดเมนนั่นแหละครับ ระยะเวลาโดเมนก็นานมาก cooldown น้อย พลังงานธาตุก็ใช้น้อย อันนี้แค่ skill กับ ulti นะ มาดู passive เสริม ตัวในทีมไปทำชาร์จไฟฟ้าหรืองอกเงย ตกผลึกธาตุน้ำปกติ ถ้ามีน้อง Columbina ไปด้วย จะเปลี่ยนเป็นชาร์จจันทรา งอกเงยจันทรา ตกผลึกจันทราแทน แล้วก็เอาไปเพิ่ม damage พื้นฐานของ damage จันทราทั้งหลายที่กล่าวมาเนี่ย ให้เราทำ HP ถึง 40,000 ก็จะได้ damage จันทราไปแบบเต็มๆครับ แต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ นอกนั้นถ้ามี Columbina ในทีมลัคนาจันทร์ของทีมจะเพิ่มเป็น 1 ระดับเป็นแย้มแสงแหละ ต่อไปเมื่อทำแรงโน้มถ่วงจาก skill อะครับ ที่มันมาจากฟากฟ้าจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มอัตราคีให้ตัวเอง อันนี้คือ sup ตัวเองดีมากนะ รวมๆคือได้ 3 ชั้นอะมันได้ประมาณถึง 15%เลย ถัดมาก็ตัวที่อยู่ในโดเมนของ ulti ไปทำ damage จันทราก็จะได้เอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าทำชาร์จจันทราความถี่ของการโจมตีของเมฆสายฟ้าจะลดลง คือ damage เมฆสายฟ้ามันถี่ขึ้น แล้วถ้าเป็นงอกเงยจันทราก็จะให้เอฟเฟกต์พิเศษให้ทีม คือเก็บดวงจันทร์ได้ดีขึ้น มอบให้ทีมได้มากสุด 3 อัน Columbina นี่ทั้งไปแปะน้ำทั้งไป buff แล้วก็ไปเก็บดวงจันทร์ให้ได้ด้วย สุดท้ายตกผลึกจันทราเรื่องปฏิกิริยาใหม่เนี่ย ถ้าเอาน้ำผสมกับหินจะมีเสาขึ้นมา 3 เสา มี damage ของตกผลึกจันทราให้ด้วยนะครับ แล้วถ้ามี passive นี้ไป แต่ละอันน่ะจะมีโอกาสเยอะขึ้นที่จะโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ damage จะยิงปิ้วๆติดกันได้เลยครับ ถ้าจะเทียบให้เห็นภาพก็เทียบกับเสาปู่มี 3 อัน มี damage ใส่มอนไปเรื่อยๆ อะไรแบบนั้นเลย มี passive นี้มีโอกาสได้ damage 2ครั้งติดกัน passive สุดท้ายก็พอตัวในทีมหมดสติ ตอนอยู่ในพื้นที่Nod-Kraiนะ Columbina จะฟื้นชีวิตให้ตัวนั้น แล้วก็ฟื้น HP ให้ตามระดับความประทับใจของน้องนะครับ มีเวลา cooldown นานระดับหนึ่งอยู่ เหมือน C6 ของสาย heal บางตัวเลยนะคุณผู้ชม แต่อันนี้มันจำกัดแค่ใน Nod-Krai ไง นอกนั้น Columbina จะเป็นมิตรกับสิ่งมีชีวิตตัวน้อยบางตัวนะครับ ที่ได้รับอิทธิพลจากแรงจันทราผันนั่นเอง เอาจริงวิธีเล่นของสาย sup DPS แบบน้องเนี่ย กด skill ulti เปลี่ยนตัวได้เลย มาดูส่วนการปั้นครับ flag ชิ้นที่ 3 หาค่า HP หรือฟื้นฟู แต่เน้น HP อ่ะดีแล้ว แล้วก็ชิ้นที่ 4 เป็น HP นะครับ ชิ้นที่ 5 เป็นอัตราคิหรือความแรงคิ flag แนะนำก็จะเป็นเซตใหม่เลยนะครับ 2 ชิ้นให้ชำนาญธาตุ80 4 ชิ้น คนใส่แต่ไม่ได้สู้ในสนามอ่ะ damage จันทราจะแรงขึ้นประมาณ 20%แล้วถ้ามี Nod-Krai 2ตัวในทีมอีก damage จันทราจะแรงขึ้นอีก เท่ากับ flag สีลมอีกแล้วอันเนี้ยเอฟเฟกก็จะโดนลบล้างออกถ้าคนใส่เซตเนี้ยเข้าสนาม 3 วินะครับ ส่วนอื่นก็จะเป็น Silken Moon 4 ชิ้น แต่ถ้ามีตัวอื่นของ Nod-Krai ใส่ชิ้นนี้ไปแล้ว ก็ให้ Columbina ไปหา flag ใหม่นั่นแหละครับ ต่อไปยังใส่ 4 Tenacity ได้ด้วย เพราะเป็นสาย sup ถ้าเป็น flag ผสมก็ HP บวก ER หรือฟื้นฟู ไม่ก็ HP บวก HP หรือถ้าใครเป็นมือใหม่ใส่ 4 Inductor ไป buff ได้เหมือนกันครับ สาย sup สื่อเวทอะใส่ได้เยอะประมาณนี้เลย ส่วนอาวุธแนะนำประจำตัวของน้องจะดีมากๆนะครับ ได้ทั้งเพิ่มพลังชีวิต พอทำ damage จันทราฟื้นฟูพลังงานธาตุให้คนใส่ไปอีก แถมมีเอฟเฟกต์เพิ่มความแรงคีของ damage จันทราแรงมาก เหมาะกับน้องสุดแล้ว มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ นอกนั้นก็จะเป็นประจำตัวใครก็ได้เลยครับ ที่เป็นอัตราคีหรือความแรงคีของพี่นิวอะไรพวกเนี้ย ทั้งฝั่ง 4 ดาวก็จะเน้นที่ BP The Visit ของกาชา ถ้าเป็นสายฟรีก็ Prototype Ember หรือสมุดมังกร ถ้าอยากเอามา buff โจมตีด้วย การจัดทีมตัวอย่าง เช่นทีมฟลิน ซูโคส Columbina อิเนฟา เนเฟอร์ เหล่ามา Columbina หมอไป แล้วก็เซียนม้า อิลูก้า Columbina จงลี่ อันนี้จะเป็นทีม top ๆหน่อยนะ หรือเนเฟอร์ Columbina ในฮิดะ หมอไป ฟลิน ซูโคส Columbina ชิโนบุ เดี๋ยวทีมอื่นๆ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ รอตัวเข้าก่อน ส่วนกลุ่มดาวมันมีออกมาให้หมดแล้วนะครับ แต่ผมยังขอไม่พูดในคลิปนี้แล้วกัน สรุปถ้าใครมี Columbina ก็จะทำให้ทีมของ Nod-Krai เก่งขึ้นมากนะครับ มีทั้งการแปะน้ำ การเพิ่ม damage ให้ทีม แล้วก็มี damage นอกสนามให้ด้วย แต่เงื่อนไขก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปเลย ถ้าไม่ทำตามเงื่อนไข จะมีหลาย ๆ ส่วนที่จะหายไปนะครับ เรื่อง damage เสริม ถ้า buff เต็มก็เหมือนจะแรงมากๆนะครับ หลักแสนบวกหลายแสนก็ว่าได้ แต่มันจะโผล่มาทุก 5-6 วิประมาณนั้น ซึ่งแค่นี้ก็ดีแล้วนะ เพราะมันทำได้หลายอย่างมากนะครับน้อง Columbina เรา แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย